สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเซียนบูมบอลเต็งเช่นเคยครับผมกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลจากประสบการณ์ตรงมากกว่า ยี่สิบ ปีนะฮะใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผลงานฟุตบอลยูโรเมื่อวานนะฮะในส่วนของ วี ไอ พี ที่ผมให้เข้าคู่หลุดคู่หนึ่งนะก็มีในส่วนของเดนมาร์กนะครับชนะฟินแลนด์ไปนะครับคู่นี้กินเต็มนะฮะส่วนคู่สโลวาเกียนี่ผมไปเปลี่ยนใจจากช่วงคลิปนะเห็นตัวผู้เล่นมันดีครับปรากฏว่าก็เสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยววันนี้ค่อยว่ากันใหม่ละกันนะวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับก็ยังคงเป็นคิวของฟุตบอลยูโรอีกเช่นเคยครับสี่คู่ที่จะเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีฮะกลุ่ม F ออสเตรียเปิดบ้านเจอกับอาเซอร์ไบจานแล้วก็สวีเดนเปิดบ้านเจอกับเบลเยียมกลุ่ม E สาธารณรัฐเช็กเปิดบ้านเจอกับโปแลนด์แล้วก็กลุ่ม B ครับผมอันนี้บิ๊กแมตช์เลยฝรั่งเศสเปิดบ้านเจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็มีคู่แถมประกอบรายการให้หนึ่งคู่นะฮะในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือกอียิปต์เปิดบ้านเจอกับมาลาวีนะครับและยังไงขอฝากไว้ด้วยนะครับกับ ไลน์ แอด แอดบอมแปดแปด ทีเด็ด วี วี ไอ พี นะฮะทั้งฟุตบอลแบดมินตันมีเพียบนะครับทำเงินให้ท่านได้แน่นอนยังไงแอดกันไว้นะฮะพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ผมขอเป็นรายการหลักก่อนเลยนะครับผมไปที่ศึกฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกนะครับตีสองสี่สิบห้านาทีเตะพร้อมกันทั้งสี่คู่เลยนะฮะที่หยิบยกมาคุยกันวันนี้คู่แรกครับออสเตรียเปิดบ้านเจอกับอาเซอร์ไบจานซึ่งถ้าพูดถึงผลงานช่วงหลังๆต้องบอกว่าอาเซอร์ไบจานดูดีแบบผิดหูผิดตานะครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการพวกเขาชนะรวดหมดเลยนะฮะถึงแม้ว่าส่วนมากแล้วก็จะเป็นฟุตบอลกระชับมิตรก็ตามนะครับแต่ผลงานที่เป็นระดับเมเจอร์ก็คือยูฟ่าเนชั่นลีกผลงานก็ถือว่าใช้ได้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เลื่อนชั้นนะจบที่อันดับสองก็ตามนะครับแต่โดยรวมประทับใจเลยทีเดียวล่าสุดนะฮะในเกมอุ่นเครื่องเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็สามารถเอาชนะนอร์ทมาซิโดเนียได้ด้วยนะครับสามประตูต่อหนึ่งนะช่วงหลังไม่ธรรมดานะครับส่วนออสเตรียห้านัดหลังสุดครับแพ้สามชนะสองครับโดยสองนัดหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะรวดล่าสุดนี่อุ่นเครื่องนะฮะเปิดบ้านเจอกับอิตาลีก็เอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาเช่นกันและนั่นก็เป็นชัยชนะในบ้านนัดเดียวในช่วงห้านัดหลังสุดของออสเตรียด้วยนะครับเพราะสี่นัดในบ้านก่อนหน้านั้นพวกเขาเสมอและแพ้ไปอย่างละสองนะฮะขณะที่อาเซอร์ไบจานสามเกมเยือนหลังสุดชนะรวดทุกนัดครับก็อาจจะเจอทีมไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายนะฮะแต่ว่าการบุกไปชนะสโลวาเกียแล้วก็นอร์ทมาซิโดเนียผมมองว่าไม่ธรรมดานะครับทั้งคู่ไม่ได้เจอกันมานานเกือบสิบปีแล้วนะฮะประมาณแปดปีได้ล่าสุดนี่ก็เป็นในส่วนของฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกเนี่ยแหละนะฮะเมื่อครั้งก่อนนู้นเลยในศึกยูโรปี สองพันสิบสอง นะครับครั้งนั้นออสเตรียเนี่ยบุกมาเอาชนะอาเซอร์ไบจานได้สี่ประตูต่อหนึ่งส่วนเกมในบ้านออสเตรียก็เอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะฮะที่คาดว่าน่าจะลงสนามเนี่ยทางฝั่งออสเตรียถือว่าชุดใหญ่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ได้กุนซืออย่าง รับรังนิกนะฮะอดีตกุนซือแมนยูเนี่ยมาคุมบังเหียนด้วยนะครับก็น่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูจะเป็นไฮส์ลินเนอร์เซนฮาร์ฟจะเป็นฟิลิปลินฮาร์ดดาบิดอาราบาแม็กซิมิเลียนโวเบอร์กลางสี่ตัวครับฝั่งขวาเป็นฟิลิปเอมเวเน่ฝั่งซ้ายเป็นชุกวูบิเก้อาดามูตรงกลางใช้เป็นคอนราดไลเมอร์กับนิโคลัสไซวาร์ดกลางรุกครับหรือว่าหน้าต่ำสองตัวเป็นคริสโตฟบัมการ์เนอร์แล้วก็มาเซลซาบิเซอร์ส่วนหน้าเป้าจะใช้เป็นมาโกอันนาโตวิชนะครับนักเตะหลายคนก็เล่นอยู่ในทีมใหญ่ๆของห้าลีกหลักยุโรปทั้งสิ้นนะครับขณะที่อาเซอร์ไบจานครับกุนซือโจวานนี่เดเบียซี่จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นเอมิลบาลาเยฟเซนฮาเป็นบักจิยาฮาซันเนลซาเดจับคู่กับบาฮูมุสตาฟาซาดาแบ็คขวาครับเป็นโฮจัสฮักเวอร์ดี้ฝั่งซ้ายเป็นเอลวินคาฟาคูลิเยฟกลางรับครับผมเป็นริชาร์ดอัลเมดาเล่นร่วมกับเอมินมัคคูมูดอฟกลางรุกสามตัวฝั่งขวาเป็นโอซานคุกชูฝั่งซ้ายเป็นรามิลเชดาเยฟตรงกลางเป็นอเล็กเซย์อิซาเยฟและหน้าเป้าเป็นมูซาคัวบานีนะฮะซึ่งแกนหลักของนักเตะชุดนี้ครับประมาณ ห้าถึงหก ตัวก็มาจากทีมใหญ่นะฮะในลีกประเทศของเขาก็คือคาราบักนั่นเองนะครับอาจจะมีบางตัวที่เล่นนอกประเทศบ้างแต่ก็ไม่ใช่เป็นทีมใหญ่อะไรอย่างโอซานคุกชูอย่างเงี้ยก็เล่นอยู่กับทางด้านของ เอฟ ซี ไอโฮเฟนในศึกเอเรดิวิซีลีกนะครับทั้งฝั่งอาเซอร์ไบจานเองเนี่ยก็พยายามที่จะยกระดับพวกเขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอันดับใน FIFA Ranking ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ของโลกนะครับและถึงแม้ว่าผลงานในฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยจะไปไม่รอดนะครับไม่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมานะฮะผลงานอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามองถึงผลงานช่วงหลังๆครับเกมอุ่นเครื่องเนี่ยพวกเขาผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะฮะแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับยังไม่เคยที่จะผ่านรอบคัดเลือกเข้าไปสู่ยูโรรอบสุดท้ายได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะฮะและการเจอกับออสเตรียพวกเขาก็ยังไม่เคยชนะอีกด้วยครับผมเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามขณะที่ออสเตรียเองเนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับแปดเกมแรกที่พวกเขาชนะแค่หนึ่งนะฮะเสมอสองและแพ้ไปห้าถือว่าผลงานนี่บัดซบสุดๆนะครับแล้วก็ยูฟ่าเนชั่นลีกก็ตกชั้นลงสู่ลีก บี เป็นที่เรียบร้อยแต่หลังจากนั้นครับในช่วงเดือนอมิถุนายนนะครับก็ได้แต่งตั้งราฟรังนิชเข้ามาคุมทีมแทนก็ดูแลทรงบอลค่อนข้างดีขึ้นครับถึงแม้ว่าจะไม่สามารถช่วยให้ออสเตรียเนี่ยผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมาได้ครับแต่อย่างน้อยก็สามารถที่จะมีโอกาสพาออสเตรียเนี่ยเข้าสู่ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเป็นการปลอบใจได้เช่นกันนะครับซึ่งถ้าเกิดทำได้เนี่ยจะเป็นการเข้าไปเล่นยูโรรอบสุดท้าย สามจากสี่ ครั้งหลังสุดเลยทีเดียวและส่วนใหญ่เนี่ยมักจะทำได้นะออสเตรียเนี่ยซึ่งถ้าพูดถึงเกรดของนักฟุตบอลครับรวมถึงความได้เปรียบจากการที่ได้เล่นในบ้านนะฮะแล้วก็ FIFA Ranking ที่มากกว่าด้วยออสเตรียอยู่อันดับที่ สามสิบ สิบสี่ นะครับก็แน่นอนครับออสเตรียเป็นต่อพอสมควรนะฮะแต่ส่วนตัวผมเองอ่ะผมก็ยังมองว่าอาเซอร์ไบจานชุดเนี่ยไม่ธรรมดานะแล้วอัตราต่อรองที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะแพงพอสมควรนะครับราคากลางคือลูกครึ่งควบสองลบสิบนะผมมองว่าอาเซอร์ไบจานถ้าเล่นได้แบบเกมอุ่นเครื่องเนี่ยออสเตรียเหนื่อยแน่ๆครับแล้วฟุตบอลตามปรัชญาของราฟลังนิชผมพูดตรงๆนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมว่ามันค่อนข้างจะล้าสมัยไปละวันนี้เจอกับพวกนักเตะอาเซอร์ไบจานที่ค่อนข้างจะมีเทคนิคดีเยี่ยมหลายๆตัวเลยเท่าที่ผมดูมานะผมว่าออสเตรียไม่น่าจะชนะขาดนะครับเต็มที่ก็แค่เฉือนๆเท่านั้นเองหรืออย่างแย่สุดๆเลยนะคือโดนสองลูกก็ถ้าเกิดใครที่ลงทุนทีมเยือนก็ หูขาดแค่นั้นเองไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับลุ้นกินเต็มกันดีกว่าคู่นี้ผมวัดใจรองทีมเยือนอาเซอร์ไบจานราคาลูกครึ่งควบสองนะครับอีกหนึ่งคู่ที่อยู่ในสายเดียวกันครับแล้วก็เป็นสองทีมเต็งของสายนี้อีกด้วยก็คือสาย F นะครับสวีเดนจะเปิดบ้านต้อนรับเบลเยียมนะฮะโดยผลงานของสวีเดนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่จากการตกชั้นนะฮะในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกลีก บี ก็ลงไปเล่นลีก ซี แล้วนะในครั้งที่จะมาถึงแต่หลังจากเสร็จสิ้นศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยพวกเขาอุ่นเครื่องมาสี่นัดชนะรวดทุกนัดเลยนะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านนี่แข็งแกร่งมากๆล่าสุดก็เอาชนะไอซ์แลนด์ไปได้สองประตูต่อหนึ่งขณะที่เบลเยียมครับผมห้านัดหลังสุดชนะแค่หนึ่งนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามในศึกฟุตบอลโลกที่ผ่านมาเนี่ยแหละผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมบอกตรงๆเลยคือบางคนอาจจะบอกว่าฟุตบอลโลกมันแข็งกว่านะเจอทีมแกร่งกว่ามันก็ใช่ครับแต่คือเบลเยียมเองเนี่ยทรงบอลที่เล่นผมว่าหลายคนที่ติดตามฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมาก็น่าจะเห็นนะนักเตะหลายๆคนเริ่มจะ drop เริ่มจะ down ไปแล้วนะครับไม่ได้อยู่ในจุดที่สูงสุดของอาชีพอีกละเควินเดอบรอยเองก็ค่อนข้างจะโดดเดี่ยวอ้างว้างไม่มีคนที่จะคอยวิ่งคอยประสานงานเท่าไหร่นะการเจอกันของทั้งคู่ช่วงหลังๆต้องบอกว่าเบลเยียมดีกว่านะครับสามครั้งหลังสุดเนี่ยเบลเยียมชนะได้ทุกนัดเลยโดยครั้งล่าสุดครับเป็นศึกฟุตบอลยูโรเลยนะครับผมเป็นยูโร สองพันสิบหก นู่นเลยนะครับก็เป็นทางด้านของเบลเยียมที่เอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนสิบเอ็ดผู้เล่นที่น่าจะลงสนามในวันนี้ของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านสวีเดนกุนซือแยนส์แอนเดอร์สันจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูจะเป็นโรบินโอเซนเซดาเป็นอิซักเฮียนจับคู่กับวิกตอร์ลินดิเลิฟแบ็คขวาเป็นเอมิลโฮมแบ็คซ้ายเป็นลุดวิกอัตกุสตินสันกลางสี่ตัวฝั่งขวาเป็นเจสเปอร์คาลสตรอมฝั่งซ้ายเป็นเอมิลฟอสเบิร์กคู่กลางเป็นคริสโตเฟอร์โอเซนเล่นร่วมกับวิกเตอร์คลาสสันส่วนคู่หน้าจะใช้เป็นอเล็กซานเดอร์อีซักครับจับคู่กับเดยันคูลูเซฟสกี้ส่วนทางฝั่งเบลเยียมครับวันนี้จะเปิดซิงกุนซือใหม่อย่างโดเมนิโกเทเดสโกนะครับที่เข้ามาคุมบังเหียนต่อจากโรเบโตมาร์ติเนสนะฮะวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นตีบัวกูตัว เซนฮาเป็นวูดแฟร์กับแยนฟาตองเกน แบ็คขวาเป็นโทมัสมูนิเย่ แบ็คซ้ายเป็นทิโมธีคาสตาเย่ กลางรับเป็นโรเมโอลาเวียกับอามาดูโอนาน่ากลางรุกสามตัวครับ จะเป็นเควินเดอบรอย เลนโดทรอสซา แล้วก็ยานิคคาราสโก และหน้าเป้าก็จะเป็นพี่ตู้ครับ โรเมลูลูกากู ขอพูดถึงเบลเยียมชุดนี้ก่อนเลยนะครับ ผมก็ยังยืนยันว่าพวกเขาเนี่ยได้ผ่าน Golden Generation มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ครั้งนี้เองนักเตะบางตัวที่ค่อนข้างจะเป็นตัวหลักของทีมเองก็ไม่ได้มาด้วยยกตัวอย่างอย่างดริสเมอร์เทนหรือว่าเอเซลวิเซลอะไรพวกนี้นะครับผมที่มีประสบการณ์อ่ะไม่ได้มาช่วยทีมในครั้งนี้ด้วย ขณะที่เอดังอาซาก็ได้ประกาศเลิกเล่นให้กับทีมชาติไปแล้วนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่โจทย์ของสมาคมฟุตบอลเบลเยียมก็ยังยืนยันนะครับว่าทางด้านของกุนซือใหม่เนี่ยต้องพาเบลเยียมเข้าสู่รอบสุดท้ายให้ได้นะซึ่งดูจากเพื่อนร่วมสายเอาตรงๆส่วนตัวผมว่าไม่ง่ายนะครับสวีเดนชุดนี้ไม่ธรรมดานะครับผมถึงแม้ว่า ranking จะอยู่ถึงอันดับที่ ยี่สิบสาม นะห่างจากเบลเยียมเกือบ ยี่สิบ อันดับเลย แต่ว่านักเตะชุดนี้ถ้าเกิดตามที่ผมไล่เรียงมาเมื่อสักครู่นี้นี่ผมว่าหลายๆท่านเคยได้ยินแล้วก็คุ้นหูมาทั้งนั้นใช่ไหมฮะอีกทั้งพวกเขายังเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งอีกด้วยนะครับ โดย ยี่สิบสอง เกมเหย้าในศึกฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกครับ ผลงานสวีเดนคือชนะ สิบหก เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับ โอ้ถือว่าเหนียวแน่นมากๆนะ แต่แต่ขณะเดียวกันเองครับ เบลเยียมเนี่ยเจ็ดเกมหลังสุดครับ ในการเล่นเกมเยือนในส่วนของฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือก พวกเขาก็ชนะรวดเช่นกันฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้คนเก่งนอกบ้านกับคนหนึ่งเก่งในบ้านใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ แต่ถ้าถามใจผมเองนะ ผมชอบสวีเดนว่ะ เพราะว่าเบลเยียมเองดูทรงจากบอลโลกมันไม่ได้แล้วอ่ะ จริงๆ ถ้าเกิดยังเป็นนักเตะเซตเดิมๆผมว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ไม่มีความสดเข้ามาเติมเต็มนะฮะ แล้วก็นักเตะรุ่นใหม่ๆเองก็ดูแล้วยังไม่สามารถทดแทนรุ่นพี่ได้ มันก็คงจะเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ สวีเดนแข็งด้วยนะ ในบ้านเล่นดีนะ ผมว่าเบลเยียมกินไม่ง่ายแน่นอนอัตราต่อรองคู่นี้ราคากลางที่ผมมองว่าเหมาะสมที่สุดก็คือราคาปอปอนะครับ ก็มองว่าสวีเดนผมว่าไม่แพ้ครับ ดีไม่ดีจะชนะเอาด้วย ผมมองไปถึงขั้นนั้นนะ เบลเยียมไม่น่าจะไหวครับนาทีนี้ คู่นี้ผมให้อยู่รองสวีเดนเจ้าบ้านราคาปอปอครับ คู่ที่สามเราไปกันที่กลุ่ม E กันบ้างนะครับผมเป็นสองทีมเต็งของสายเจอกันเองครับ สาธารณรัฐเช็กจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโปแลนด์นะครับเพิ่งจะไปบอลโลกมาสดๆร้อนๆนะซึ่งผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ก็ไม่ค่อยดีกันสักเท่าไหร่นะครับต่างกันตรงที่ว่าโปแลนด์ไปลุยศึกฟุตบอลโลกมาครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับนัดล่าสุดคือการแพ้ฝรั่งเศสรองแชมป์โลกทีมล่าสุดนะฮะใน รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย หนึ่ง ประตูต่อสาม ขณะที่สาธารณรัฐเช็กครับ ห้า เกมหลังสุดชนะ หนึ่ง นัดเท่านั้นเองครับ ที่เหลืออีก สี่ นัด แพ้รวดหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกลีก เอ ก็ล่าสุดล่วงลงไปเล่นในลีก บี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จมบ๊วยของกลุ่มเลย ส่วนเกมล่าสุดของเช็กเนี่ยก็เป็นการแพ้ตุรกีเป็นหนึ่งประตูต่อสองนะครับ ในฟุตบอลกระชับมิตร ทั้งคู่เจอกันเอาแค่เฉพาะช่วงประมาณไม่เกิน สิบ ปีหลังสุดนะ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับผม โดยนัดล่าสุดเนี่ยเป็นฟุตบอลกระชับมิตรครับ สาธารณรัฐเช็กเนี่ยเอาชนะโปแลนด์ไปได้นะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่ถ้าย้อนกลับไปอีกนะครับผมก็เป็นนัดกระชับมิตรเหมือนกันเนี่ยโปแลนด์เปิดบ้านเอาชนะเช็กไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ สลับกันจริงๆนะคราวนี้มาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันบ้างดีกว่าครับ โดยทางฝั่งเจ้าถิ่นเช็คครับผมกุนซือยาโรสลาฟซีฮาวีจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูครับยีรี่พาฟเลนกาเซนห้าเป็นโทมัสโฮเลสจับคู่กับยาคูบบราเบก แบ็คขวาเป็นวลาดิเมียร์คูฟอล แบ็คซ้ายเป็นวาคลาฟเจเมลกากลางรับครับเป็นโทมัสชูเชกกับอเล็กซ์คราว กองกลางตัวรุกเป็นวาคลาฟเซอร์นี่ อันโตนินบารัก แล้วก็อดัมฮาโลเซกนะครับ หน้าเป้าจะใช้เป็นแพทริกชิก ขณะที่ทีมเยือนโปแลนด์ครับ กุนซือเฟอร์นันโดซานโตสจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นวอชเชเชสนี่เซนห้าเป็นแยนเบนาเรกกับยาคูบกีเวียร์ แบ็คขวาแมตตี้แคท แบ็คซ้ายเป็นเพอร์เซมิสลาฟฟรานคอฟสกี้ กลางรับเป็นทางด้านของคริสเตียนบิลลิก กลางรุก สี่ ตัวนะครับผม ยาคูบคามินสกี้ เปียเตอร์ซิลินสกี้ คาโรลิเนตตี้ แล้วก็นิโคล่าซาเลฟสกี้ และหน้าเป้าก็ยังคงใช้เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าชุดใหญ่เป็นชุดที่ใช้ในฟุตบอลโลกเลย ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าสายเนี่ยนะฮะค่อนข้างอ่อนนะครับ มีแค่เช็คกับโปแลนด์เท่านั้นแหละ ส่วนเพื่อนร่วมสายหันไปดูครับ อาร์เบเนีย มอลโดวา แล้วก็หมู่เกาะแฟโร ผมว่าทีมที่จะเข้าสู่รอบต่อไปได้ก็คงหนีไม่พ้นเช็คกับโปแลนด์เนี่ยแหละพูดตรงๆเลยนะครับทางฝั่งเช็คเองเนี่ยเจ็ดเกมหลังสุดผลงานไม่ค่อยดีครับ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ห้านะฮะ พวกฟุตบอลกระชับมิตรอะไรต่างๆก็ตาม แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับ ถ้าพูดถึงแค่เกมในบ้านอย่างเดียวนะฮะ ในระดับนานาชาติเนี่ยเก้านัดหลังสุดเนี่ย พวกเขาแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นครับ ชนะไปห้าแล้วก็เสมอไปสาม ถือว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างจะเหนียวแน่นนะครับแต่อย่างไรก็ดีการเจอกับโปแลนด์ที่เพิ่งจะผ่านฟุตบอลโลกมาครั้งล่าสุด แล้วก็ผลงานโดยรวมถึงแม้จะตกแค่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แต่ทรงบอลผมว่าดีเลยนะ อีกทั้งพวกเขาเนี่ยยังมีเกมเยือนที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมครับ เจ็ด เกมเยือนหลังสุดในทุกรายการ พวกเขาชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับ และถ้านับแค่เฉพาะในศึกฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกครับ เกมเยือน สิบเอ็ด เกมล่าสุดโปแลนด์ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ สอง ครับ เช็คนาทีนี้ยุคนี้ไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดนะ นักเตะที่พอจะพึ่งพาอาศัยได้อาจจะเป็นพวกวลาดิเมียร์คูฟาล พวกโทมัสชูเชกอะไรพวกเนี้ยนะครับผมที่เราคุ้นเคยกันเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีก แต่พอหันไปดูโปแลนด์ครับ นักเตะหลายคนนี่โอ้โหบอกเลยว่า อยู่ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเล่นดีทั้งนั้น แถมกองหน้าครับยังมีตัวที่ฝากความหวังได้อย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยค้ำหัวไว้อยู่ ผมว่าอันตรายครับ คือวันนี้โปแลนด์คงมาตั้งรับเป็นหลักแล้วรอสวนกลับนั่นแหละ จะอาจจะไม่ได้รับอะไรมากมายนะฮะ มีการต่อเกมสู้กันบ้าง ซึ่งผมมองว่าณนาทีนี้โปแลนด์ทำได้ดีกว่าเช็คแน่นอนครับ ข้อเดียวที่เช็คได้เปรียบคือพวกเขาได้เล่นในบ้านตัวเองเท่านั้นเองนะฮะ และอัตราต่อรองเปิดมาเช็คดันมาต่อปอปอผมละงงใจจริงๆครับ คู่นี้ก็เลยชี้ไปที่ทีมเยือนโปแลนด์ได้เลยนะฮะ รองราคาปอปอนะครับ โอกาสจบเสมอมีไม่ใช่น้อยนะฮะ กินครึ่งหนึ่งก็ยังดีครับ คู่นี้รองโปแลนด์ราคาปอปอจ้า คู่ต่อมาไปที่กลุ่ม B ครับ บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้เลยฮะ ฝรั่งเศสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกังหันสีส้มเนเธอร์แลนด์นะครับ ในกลุ่ม B นี่ทั้งสองทีมก็เป็นทีมวางอยู่แล้วนะครับ อีกสามทีมก็ประกอบไปด้วยกรีซ ไอร์แลนด์ แล้วก็ยิบรอลตาร์นะฮะ โอ้โห กลุ่มนี้ก็อ่อนเหมือนกันนะ ผลการห้านัดหลังสุดครับ ฝรั่งเศสเนี่ยชนะสามแล้วก็แพ้สองนะครับ ล่าสุดก็คือฟุตบอลโลกรอบชิงชนะเลิศนั่นแหละ ก็โดนจุดโทษแพ้กับอาร์เจนตินาไปก็ชวดโอกาสที่จะคว้าแชมป์โลกสองสมัยซ้อนติดต่อกันไปนะครับ ส่วนทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์ครับ ไปลุยศึกฟุตบอลโลกเหมือนกัน ห้า นัดหลังสุดชนะสาม เสมอหนึ่ง แล้วก็แพ้แค่นัดเดียวนะครับ ก็คือแพ้แชมป์โลกอาร์เจนตินาเนี่ยแหละในรอบ quarter final แถมเป็นการแพ้ด้วยการดวลจุดโทษอีกด้วยนะ ช่วงหลังๆก็ต้องบอกว่าเนเธอร์แลนด์เริ่มกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ การเจอกันของทั้งคู่ครั้งหลังสุดก็เป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกครับผมลีก เอ ใน ฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า นะครับ ครั้งนั้นเป็นเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านเอาชนะฝรั่งเศสไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบ head to head โดยรวมทั้งหมดในช่วงประมาณ สิบ ปีหลังสุดก็ต้องบอกว่าฝรั่งเศสดูดีกว่านะ เพราะอีก สี่ห้า ครั้งที่เหลือเนี่ยฝรั่งเศสเก็บได้หมดชนะรวดทุกนัด สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าค่อนข้าง full team มากๆครับ โดยเฉพาะฝรั่งเศสนี่โอ้โหผู้เล่นดีๆเพียบนะครับ วันนี้ฮะกุนซือดิดิเย่เดชองคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นไมค์เมยอง เซนเตอร์เป็นอิบราฮิมาโกนาเต้กับไดโยอุปาเมกาโน แบ็คขวาจูเลสกุนเด้ แบ็คซ้ายทีโอเฮอร์นันเดส กลางรับคู่เป็นออเรียนชูอาเมนี่กับอาเดรียนดราบิออตกลางลูกสามตัวครับ คิงส์ลีย์โคมอน อองตวนกริสมัน แล้วก็คิริยันเอ็มบัปเป้ หน้าเป้าจะใช้เป็นโอลิวิเยชีรูนะครับ ส่วนทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ครับ กุนซือโรนัลด์คูมันฮะ วันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นเจสเปอร์ซิลิเซน เซนเตอร์เป็นเฟอร์กิลฟานไดกับนาธานอาเก้ แบ็คขวาเป็นยูเรนทิมเบอร์ แบ็คซ้ายเป็นดาลิบลิน กลางสามตัวครับ มาเตนเดอรูน จอร์จินโยไวนาดุม แล้วก็ไรอัน กราเวนเบิร์ชนะครับ ส่วนสามประสานเกมรุกเป็นเมมฟิสเดปาย วอลเวกฮอส แล้วก็ดอนเยลมาเล่นนะครับ ถ้าพูดถึงความพร้อมก็ฝรั่งเศสพร้อมกว่านะ เพราะว่าตัวที่เจ็บหลักๆก็มีเป็นแค่วิลเลียมซาลิบากับยูซุฟโฟฟาน่านะครับ ขณะที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยตัวเจ็บเยอะกว่านะ พวกสตีเฟนเบิร์กไฟ เฟรงกี้ เดจอง โคดี้ กักโป มาไทเดลิช อะไรพวกนี้อันนี้คือตัวหลักๆที่เป็นระดับซุปตาเนี่ยเจ็บหมดเลยนะครับแต่ในยุคของโรนัลด์คูมันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเนเธอร์แลนด์เหนียวแน่นขึ้นเยอะนะครับ ยี่สิบ เกมหลังสุดนะฮะพวกเขาชนะ สิบสี่ เสมอ หก นะครับคือไม่แพ้ใน เก้าสิบ นาทีให้กับทีมไหนเลยอันนี้นับแค่เฉพาะใน เก้าสิบ นาทีเท่านั้นนะฮะวันนี้มันแน่นอนครับเพราะฝรั่งเศสเองก็เป็นทีมที่ดีมากๆหลายท่านทราบกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ผลงานในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกนะครับในบ้านตัวเองเก้านัดหลังสุดพวกเขาผลงานยอดเยี่ยมฮะชนะ เจ็ด เสมอ สอง น่าสนใจครับว่าวันนี้เนี่ยผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับเพราะอาจจะเป็นตัวบ่งชี้เลยก็ว่าได้นะครับว่าใครเนี่ยจะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่มซึ่งถ้าณตอนนี้ผมก็ต้องบอกว่าฝรั่งเศสมันดูดีกว่าผมว่าอันนี้ใครก็น่าจะดูออกนะและเอ็มบัปเป้นี่ก็เล่นดีมากๆครับคือกองหน้าฝั่งเนเธอร์แลนด์ยังพึ่งวอลไวคอส ซึ่งผมมองว่ามันก็ไม่ได้ จีจ๊าดอะไรเลยนะแล้วก็เล่นกับแมนยูผมว่าก็งานๆด้วยอ่ะต่างกับทางฝรั่งเศสเนี่ยโอลิวิเยเชรูยังมีทีเด็ดที่ลูกคมนะแล้วคู่นี้เจอกันทีไรนี่ส่วนใหญ่จะยิงประตูกันได้เยอะนะครับบอลคุณภาพนะฮะใครที่นอนดึกไหวแนะนำให้อยู่ดูเลยนะครับคู่นี้เปิดราคามานะฮะราคากลางที่ผมว่าโอเคสุดเลยสำหรับผมคือฝรั่งเศสต่อครึ่งควบลูกนะครับก็ผมชอบฝรั่งเศสครับบอกเลยละกันพวกเขายังได้เล่นในบ้านครับแล้วก็ผลงานนะถ้าดูรูปทรงแล้วก็ทรงฟุตบอลในฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดอันนี้เอาแค่เฉพาะรายการนี้อย่างเดียวนะฝรั่งเศสทรงดีกว่าฮอลแลนด์อยู่นะครับคือทางฝั่งเนเธอร์แลนด์เองเนี่ยก็มีดีใช้ได้ประมาณนึงอะแต่ขนาดเจอทีมระดับกลางๆค่อนล่างทีมเล็กๆบางทียังมีปัญหาเลยฝรั่งเศสเจออะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีปัญหาครับแล้วก็เกมรุกยังถือว่าดุดันไม่เกรงใจใครมากกว่าเนเธอร์แลนด์นะฮะบี้ไปนานๆอย่างน้อยผมว่าน่าจะยิงได้อยู่สักลูกหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับกินสักครึ่งหูก็ยังดีคู่นี้ส่วนตัวผมชี้ไปที่เจ้าบ้านฝรั่งเศสในราคาต่อครึ่งควบลูกนะครับคู่สุดท้ายครับอันนี้เป็นคู่ประกอบรายการแล้วกันนะเพราะว่าข้อมูลแทบจะไม่มีเลยครับไปที่ศึกฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบ qualify รอบคัดเลือกนะครับผมคู่นี้เนี่ยอียิปต์เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของมาลาวีในกลุ่ม ดี นะครับซึ่งสี่ทีมร่วมสายก็ได้แก่อียิปต์มาลาวีกินีแล้วก็เอธิโอเปียผลงานของอียิปต์ห้านัดหลังสุดครับชนะสามแพ้สองนะครับแต่สามเกมหลังสุดนี่คือชนะรวดเลยนะอุ่นเครื่องล่าสุดนี่ชนะเบลเยียมอีกต่างหากสองประตูต่อหนึ่งนะครับถ้าใช้ชุดที่ดีที่สุดลงมาเจอมาลาวีวันนี้บอกเลยว่าทีมเยือนเหนื่อยแน่ๆครับขณะที่ทางฝั่งของมาลาวีเองครับสี่นัดหลังสุดเนี่ยเสมอรวดหมดเลยนะก็อาจจะดูเหนียวแน่นนะครับแต่ว่าเกรดของทีมที่พวกเขาเจอนี่คือมันเทียบไม่ได้จริงๆกับที่เบลเยียมเจอนะครับครั้งหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เมื่อประมาณแปดปีที่แล้วครับเป็นฟุตบอลกระชับมิตรครั้งนั้นเนี่ยอียิปต์เอาชนะมาลาวีไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับเฉือนฉิวๆไปซึ่งอียิปต์ชุดนี้ครับผมก็แกนหลักของทีมก็ยังคงเป็นตัวเดิมๆนะฮะในศึกแอฟริกาคัพเนชั่นครั้งก่อนๆนะครับรวมไปถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ผ่านมาอีกด้วยซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้ไปบอลโลกนะฮะโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับนำทัพนะฮะแล้วก็มีเทรเซเก้อีกรายหนึ่งนะครับผมขณะที่นักเตะ ตำแหน่งอื่นๆ ก็พื้นฐานผมเท่าที่ดูแล้วก็จะมาจากพวกอัลอาลีนะฮะทีมดังของประเทศเขาเองนะครับ แล้วก็มีตัวจากอาร์เซนอลมาตัวหนึ่งด้วยนะ อย่างโมฮัมเหม็ดเอลนินี่แต่ดูแล้วเนี่ยก็คงยังลงสนามไม่ได้นะฮะน่าจะเจ็บยาวๆ แต่ตัวที่มันโชว์ฟอร์มดีๆครับ อย่างแบ็คขวาอย่างทอฟิกนะฮะหรือว่าโกผู้รักษาประตูนะครับอย่างเอลเชนาวีเนี่ยเล่นดีนะครับผมนัดนี้ก็น่าจะมีโอกาสได้ลงสนามเจอกับมาลาวีนะครับทางฝั่งทีมเยือนเองไม่มีนักเตะที่ดังๆเลยผมรู้จักเลยพูดตรงๆครับนัดล่าสุดอุ่นเครื่องเจอกับบังกลาเทศยังเสมออ่ะหนึ่งประตูต่อหนึ่งคุณคิดว่าไหวไหมล่ะวันนี้อียิปต์ถ้าเกิดจัดเต็มนะซึ่งผมว่าก็ต้องจัดเต็มแหละเพราะว่าอันนี้มันเป็น FIFA Day มันเป็นคะแนนเก็บด้วยนะครับผมน่าจะมีเละกันไปข้างหนึ่งนะครับคืออยู่ที่ว่ามาลาวีเนี่ยจะยันได้นานแค่ไหนเท่านั้นเองแล้วก็อียิปต์จะบี้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับคู่นี้ราคาต่อรองนะครับผมผมเห็นอยู่ราคาเดียวเลยคือลูกครึ่งนะครับผมก็อียิปต์ไปครับคู่นี้ยิงเกินครับ มาลาวีผมไปดูสถิติย้อนหลังเวลาเจอพวกแคเมรูนหรือว่าเจอพวกไอวอรี่โคสต์อ่ะเจอทีมใหญ่ๆอ่ะส่วนใหญ่แพ้ขาดครับผมอียิปต์ก็เป็นกลุ่มทีมใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมว่ามาลาวีไม่น่าเอาอยู่นะครับต่ออียิปต์ราคาลูกครึ่งไปครับช่วงท้ายคลิปครับเช่นเคยมาสรุปทรรศนะของผมในคลิปนี้กันนะครับคู่แรกนะฮะผมให้อยู่รองอาเซอร์ไบจานราคาลูกครึ่งควบสองนะครับคู่ที่สองนี่ผมให้อยู่รองสวีเดนเจ้าบ้านราคาปอปอคู่ที่สามครับผมให้อยู่รองโปแลนด์ราคาปอปอคู่ที่สี่ครับผมผมให้อยู่ต่อฝรั่งเศสราคาครึ่งควบลูกแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับผมให้อยู่ต่ออียิปต์เจ้าบ้านราคาลูกครึ่งครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะว่าคืนนี้จะออกมาดีหรือไม่นะครับฝากไปด้วยอีกครั้งกับ ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปดด้วยนะครับของดีผมพยายามจะคัดมาให้อยู่ใน ไลน์ แอดนะครับฝากไว้ด้วยครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ฮะ